ตอนที่สาม ปฐมบทแห่งเงามืด อชิระใช้เวลาเพียงยี่สิบนาทีก็ถึงบริษัท เมื่อมาถึง เขาพบว่าอิงคารเตรียมชุดช่างสำหรับปฏิบัติภารกิจ แม้จะสงสัยว่าลูกค้าคนไหนถึงกล้าจ้างบริษัทที่ดูไม่น่าเชื่อถือแบบนี้ เขาคิดว่าถ้าจะให้เลือกสายด่วนคอลเซ็นเตอร์ยังน่าเชื่อถือกว่าด้วยซ้ำ อิงคารและอชิระเปลี่ยนชุดเป็นชุดช่างสีกรมเข้ม ขณะที่เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังกังวานในห้องเก็บอุปกรณ์ของบริษัท ห้องที่มีการจัดระเบียบอย่างดีโดยแม่บ้านที่คอยดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ แต่ทว่าบรรยากาศในห้องกลับดูเงียบเหงาและไร้ชีวิตชีวา พวกเขาหยิบอุปกรณ์สำหรับการทำความสะอาดและเครื่องมืออย่างครบครัน น้ำยาทำความสะอาดชนิดเข้มข้นถูกจัดเรียงไว้บนชั้นวางใกล้กันกับน้ำยาล้างคราบเลือดที่มีสีแดงเข้มขวดโปร่งใสพร้อมถุงพลาสติกขนาดใหญ่สำหรับเก็บสิ่งของสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเตรียมไว้อย่างระมัดระวัง ก่อนที่พวกเขาจะออกไปปฏิบัติภารกิจในอีกไม่ช้า ยานพาหนะที่พวกเขาใช้ในการเดินทางครั้งนี้คือรถตู้เก่าๆคันหนึ่งของบริษัท ด้านข้างมีสติกเกอร์ Clean Restore Service ติดอยู่ พร้อมกับเบอร์โทรและที่อยู่ของบริษัทที่สามารถติดต่อได้อย่างชัดเจน รถคันนี้มีสภาพเก่าแต่ทนทาน เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานที่เชื่อถือได้ในการเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อชิระขึ้นไปนั่งที่เบาะข้างคนขับ ในขณะที่อิงคารรับบทเป็นสารถีขับรถออกไปยังสถานที่แรกของภารกิจวันนี้ ระหว่างทางที่ขับรถ อิงคารได้บอกกฎเหล็กที่เขาต้องการให้อชิระจำและปฏิบัติให้ดี ฟังให้ดีนะ สิ่งที่ฉันจะบอกนายไม่ใช่แค่คำเตือน แต่เป็นกฎที่ต้องปฏิบัติตามให้เคร่งครัด ข้อแรก ห้ามพยายามติดต่อหรือสื่อสารกับวิญญาณโดยไม่จำเป็นเด็ดขาด ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากฉันให้ทำ ห้ามทำอะไรที่อาจจะกระตุ้นมันขึ้นมา ข้อสอง ถ้ามีสัญญาณผิดปกติเกิดขึ้นจากวิญญาณหรือสิ่งจากรอบตัว ห้ามปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ตรวจสอบ มันอาจเป็นอันตรายที่เราคาดไม่ถึง ข้อสาม ห้ามนำสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณกลับมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยหรือวัตถุอะไร หากไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัย อย่าพยายามเอามันติดมือกลับมา เสียงของอิงคารดังขึ้นขณะที่เขาขับรถไปด้วยความเงียบสงบ แต่ในความเงียบกลับมีน้ำหนักของคำสั่งที่ต้องปฏิบัติทุกอย่างตามที่บอกอย่างเคร่งครัด ครับ ถึงแม้จะมีบางข้อที่ยังไม่เข้าใจ แต่เขาก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะซักไซ้อะไรให้มากความ อชิระพอจะมองเห็นเค้าลางของบางอย่างที่ห้ามอย่างเด็ดขาด แต่คงต้องรอให้ถึงหน้างานจริงๆ ถึงจะเข้าใจมันทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องน่ากลัวกว่านี้มาก น่ากลัวจนเขาไม่อยากจะจินตนาการต่อ รถตู้คันเก่าของบริษัทแล่นไปด้วยความเร็วเพียงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง บนเส้นทางลูกรังขรุขระที่ทำให้การเดินทางไม่ราบรื่นเท่าไร ฝุ่นแดงตลบฟุ้งขึ้นตามหลัง ราวกับประกาศการมาถึงของพวกเขา เส้นทางเริ่มจากชุมชนเล็กๆที่เงียบสงบ ก่อนจะค่อยๆลัดเลาะเข้าสู่เส้นทางป่าทึบ ความหนาแน่นของต้นไม้สองข้างทางดูเหมือนจะกลืนกินแสงอาทิตย์ที่เหลืออยู่ โชคดีที่ยังมีป้ายไม้เก่าๆ ช่วยบอกทางให้รู้ว่าพวกเขายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ยิ่งขับลึกเข้าไป บรรยากาศก็ยิ่งเงียบสงัดจนผิดปกติ ลมที่พัดมาจากหน้าต่างเปิดทิ้งไว้กลับเย็นเยียบ จนทำให้อชิระรู้สึกแปลกๆ เขามองออกไปข้างทาง แต่ไม่มีอะไรนอกจากเงาของต้นไม้ที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเล็กน้อยในสายตา เวลาบ่ายคล้อยใกล้เย็นทำให้ทุกอย่างดูมืดมนกว่าที่ควรจะเป็น อชิระอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมภารกิจนี้ถึงต้องเริ่มต้นในเวลาที่แสงกำลังร่วงโรยแบบนี้ เขาไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าพวกเขาต้องทำงานอยู่ที่นั่นจนมืดค่ำ บรรยากาศรอบตัวจะน่ากลัวขนาดไหน ภารกิจในวันนี้คือบ้านร้างกลางป่าที่ถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยว บ้านหลังนี้เคยเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ ข่าวที่อิงคารค้นคว้ามาเต็มไปด้วยรายละเอียดอันน่าสยดสยอง เขารู้ดีว่าภายในบ้านหลังนั้นจะต้องมีบางสิ่งที่หลงเหลืออยู่แน่ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยของโศกนาฏกรรม หรือความเงียบสงัดที่ชวนให้ขนลุก ลูกค้าบอกว่าบ้านหลังนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ และปล่อยให้มันพังลงไปโดยไม่ทำอะไรเลย คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก อิงคารไม่ได้ถามว่าทำไมลูกค้าถึงอยากทำความสะอาดบ้านหลังนี้ ทั้งๆที่มันถูกทิ้งร้างมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ข่าวฆาตกรรมแพร่กระจายไปทั่ว จนถึงวันนี้ เวลาก็ล่วงเลยมาร่วมครึ่งปี บ้านที่ไร้การดูแลยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในป่า อชิระนั่งนิ่งอยู่ที่เบาะด้านข้าง แต่ความรู้สึกภายในกลับไม่สงบนิ่งตาม เขารู้สึกขนลุกตั้งแต่ก้าวขาขึ้นรถ และความรู้สึกนั้นยังคงตามติดมาจนถึงตอนนี้ ดวงตาของเขามองผ่านกระจกไปยังสองข้างทางที่มีเพียงต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุม บดบังท้องฟ้าจนแทบไม่เห็นแสงอาทิตย์ ความมืดทึบของป่าดูเหมือนจะโอบล้อมรถตู้ทั้งคันเอาไว้ แม้บรรยากาศรอบตัวจะชวนให้รู้สึกหวาดหวั่น แต่มันกลับเงียบมากเกินไป เงียบเสียจนผิดปกติ สิ่งที่เขาคาดว่าจะเจอเงาลางๆของวิญญาณที่ลอยวนอยู่ หรือแม้แต่เสียงแปลกๆ กลับไม่มีเลยแม้แต่น้อย น่าแปลกมาก ทั้งที่บรรยากาศแบบนี้ ควรเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ผิดธรรมชาติ ราวกับฉากในหนังสยองขวัญที่เขาเคยดู ที่พอเข้าป่าทึบแบบนี้ ก็มักจะเห็นอะไรประหลาดโผล่ออกมาเสมอ อชิระไม่พูดอะไรตลอดทาง แม้ว่าความกลัวจะกดทับอยู่ในอกมากแค่ไหน แต่เขาก็พยายามเก็บมันเอาไว้ให้ลึกที่สุด เพราะนี่คือภารกิจแรกของเขา รถตู้หยุดลงตรงหน้าบ้านร้าง อิงคารก้าวลงจากรถ พร้อมกับอชิระที่ลังเลอยู่เล็กน้อย ความเงียบของสถานที่ทำให้อชิระรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ ทำไมมันเงียบแบบนี้ อชิระพึมพำออกมาเบาๆ เงียบก็ดีแล้ว อิงคารพูด พลางเดินอ้อมไปที่ท้ายรถ เขาเปิดประตูท้าย หยิบกระเป๋าอุปกรณ์ออกมา ดีเหรอครับ เงียบแบบนี้น่ากลัวจะตายไป อชิระพูดต่อ พลางเหลือบมองไปที่บ้านร้างตรงหน้า มันดูราวกับกำลังหายใจเองได้ อิงคารหันมามองอชิระ นายกลัวเหรอ น้ำเสียงของเขานิ่ง แต่มีแววประชดเบาๆ ใครจะไม่กลัวบ้างล่ะครับ อชิระตอบทันควัน ก่อนจะลดเสียงลง แค่มองจากข้างนอกก็รู้แล้วว่ามันไม่ปกติ อิงคารถอนหายใจยาว ก่อนจะโยนไฟฉายให้กับอชิระ ถ้ากลัวนักก็ถือไฟฉายไว้ให้ดี อย่าทำมันหล่นล่ะ คุณพูดแบบนี้มันช่วยอะไรได้ล่ะครับ อชิระบ่นเบาๆ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมถือไฟฉายไว้แน่น ฟังนะ อิงคารพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง สิ่งที่นายต้องกลัวไม่ใช่เงาหรือว่าเสียงอะไรพวกนี้ แต่ต้องกลัวถ้าทำพลาด เพราะบางอย่างที่นี่ไม่ให้อภัย เพราะบางอย่างที่นี่ไม่ควรเข้าไปยุ่ง อชิระนิ่งไปกับคำพูดนั้น หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วคุณรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร อิงคารสบตาอชิระก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ชวนให้ขนลุก ฉันรู้ แต่ฉันมองไม่เห็น จะกลัวไปทำไมล่ะ ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเข้าไปยังบ้านหลังนี้ อชิระเริ่มรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักอึ้งขึ้นทุกย่างก้าว ชายหนุ่มกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณ บ้านหลังใหญ่สองชั้น ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าชื้น เถาวัลย์เลื้อยพันตามมุมผนังและกรอบหน้าต่างบางส่วน และกรอบหน้าต่างบางส่วนจนดูราวกับธรรมชาติกำลังพยายามกลืนกินทุกสิ่งที่มนุษย์สร้างเอาไว้ ตัวบ้านยังคงสภาพดีอย่างไม่น่าเชื่อ แต่บรรยากาศรอบๆ กลับให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่อยากจะต้อนรับ อชิระเดินตามหลังอิงคารขณะเข้าไปในบ้าน เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องและสะท้อนในพื้นที่โล่ง กลิ่นอับชื้นและเหม็นสาบเหมือนของเน่า ที่ซ่อนอยู่ตามมุมห้องทำให้อชิระต้องเบือนหน้าหนีเล็กน้อย บ้านดูเหมือนยังอยู่ได้เลยนะครับ อชิระพูดเสียงเบา พลางใช้ไฟฉายส่องสำรวจ มันอยู่ได้จริง แต่ไม่มีใครอยากจะอยู่หรอก อิงคารตอบ ขณะกวาดสายตามองรอบห้องโถงใหญ่ ที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนา และเถาวัลย์ที่เลื้อยผ่านกรอบหน้าต่างผ่านเข้ามาด้านใน คุณอิงคาร บ้านนี้เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ อชิระเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง อิงคารเพียงหันมามองเขาแวบหนึ่งก่อนพูดเรียบๆ นายไม่จำเป็นต้องรู้ รู้แค่ว่าทำงานของนายให้ดีก็พอ อชิระไม่ตอบ แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงขึ้น เมื่อเห็นบันไดไม้ปูนนำไปสู่ชั้นสองที่มืดสนิทราวกับกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง อิงคารวางกระเป๋าใบใหญ่ลงบนโต๊ะไม้กลางห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนา มือมือของเขาเปิดซิปด้วยความคล่องแคล่ว เผยให้เห็นอุปกรณ์หลายชิ้นที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ทั้งเครื่องมือทำความสะอาด น้ำยาที่มีสีเข้มแปลกตา ยันกระดาษที่พับไว้อย่างประณีต และวัตถุอื่นๆ ที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีไว้สำหรับการทำความสะอาดธรรมดา เขาเริ่มหยิบขวดน้ำยาออกมา หยดมันลงในถังน้ำสะอาดจนเกิดฟองสีขาวที่ส่งกลิ่นเย็นเยือก กระแสลมเบาๆที่ลอดผ่านหน้าต่าง เหมือนพัดพากลิ่นนั้นให้แผ่ซ่านไปทั่วห้อง อิงคารหยิบผ้าเช็ดทำความสะอาดออกมาอีกสองสามผืน พลางใช้มีดเล็กที่เขาเก็บไว้ในซองข้างเอวตัดปลายผ้าอย่างแม่นยำ ก่อนจะหยิบยันต์กระดาษแผ่นหนึ่งวางลงบนผ้า เขาพับมันไว้แนบเนียนจนดูเหมือนเป็นเพียงเศษผ้าธรรมดา สิ่งแรกที่ต้องทำคือการล้างพื้นที่นี้ให้สะอาดมากที่สุด เขาพูดโดยไม่หันมามองอชิระ น้ำเสียงนิ่งๆของเขาทำให้คำสั่งฟังดูหนักแน่นราวกับไม่อาจปฏิเสธได้ แค่น้ำยาล้างและผ้าเช็ดธรรมดาแบบนั้นมันจะพอเหรอครับ อชิระถามด้วยความสงสัยเมื่อเห็นอิงคารเทน้ำยาลงบนพื้น นายรู้จักคำว่าสะอาดแบบผิวเผินหรือเปล่า อิงคารเงยหน้ามามองดวงตาสีเข้มของเขาที่ดูเหมือนจะอ่านทะลุถึงความคิดของคนตรงหน้า เขาหยิบแปรงไม้ด้ามยาวขึ้นมา ใช้มืออีกข้างจับขวดน้ำยาเล็กๆหยดลงไปตามปลายแปรงก่อนเริ่มลงมือขัดพื้นอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงคลืดคลาด ฝุ่นที่จับแน่นหลุดออกไปทีละชั้นเผยให้เห็นพื้นปูนด้านล่างที่เริ่มสะอาดมากยิ่งขึ้น นี่มันคือขั้นตอนแรก ถ้านายทำไม่ได้ งานนี้ก็จบเห่แล้ว เขาพูดโดยไม่แม้แต่จะมองอชิระ อิงคารยังคงทำงานต่อไปด้วยท่าทีสุขุมและมั่นใจ แม้กลิ่นอับชื้นจะยังคงอบอวลอยู่ แต่พื้นที่ที่เขาจัดการกลับดูเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป เงาที่เคยปกคลุมพื้นเหมือนถูกขจัดออกไปพร้อมกับฝุ่น เขาหยิบยันต์อีกแผ่นจากกระเป๋า แปะมันไว้ที่มุมโต๊ะด้วยความระมัดระวัง อย่าแตะต้องมุมนี้ ถ้าไม่อยากเจอเรื่องยุ่งยาก เขาเตือนอชิระอีกครั้ง ท่าทางการจัดการของอิงคารไม่ได้เพียงแค่แสดงถึงความเชี่ยวชาญ แต่ยังส่งผ่านความรู้สึกว่าเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความแม่นยำและเจตนาที่แน่วแน่ ราวกับว่าเขากำลังเตรียมพื้นที่แห่งนี้ให้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อชิระมองตามด้วยความทึ่งและประหม่าในเวลาเดียวกัน เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่อิงคารทำทั้งหมด แต่ก็รู้ได้ชัดเจนว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลย นายจัดการพื้นที่นี้ไปก่อนแล้วกัน ฉันจะไปสำรวจชั้นบน อิงคารสั่งพลางหยิบกระเป๋าอุปกรณ์ติดมือไปด้วย เดี๋ยวครับ จะขึ้นไปคนเดียว ใช่ มีอะไรหรือเปล่า อิงคารถามพลางเลิกคิ้ว เปล่าครับ แค่รู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆ เงียบก็ดีกว่ามีเสียงแปลกๆไม่ใช่หรือไง อิงคารทิ้งท้าย เดินขึ้นบันไดโดยไม่รอคำตอบ อชิระทำได้เพียงมองตามไปพลางถอนหายใจ ก่อนจะเริ่มจัดการงานของตัวเอง เขาหยิบผ้าและน้ำยาออกมาเช็ดพื้นห้องโถง มือของเขาทำงานไปอย่างช้าๆ แต่หัวสมองกลับว้าวุ่น เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่ก้าวเข้ามา แกรก แกรก เสียงเล็กๆดังขึ้นจากมุมห้องด้านหลัง เขาชะงักก่อนหันไปมอง ไฟฉายในมือส่องผ่านเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ แต่ไม่เห็นสิ่งผิดปกติ นั่นเสียงอะไรอีกล่ะเนี่ย อชิระพึมพำ พยายามปลอบตัวเองว่าเป็นเสียงจากเถาวัลย์ที่เสียดสีกับกำแพง เพราะลมจากหน้าต่าง เขาหันกลับมาทำงานต่อ แต่แล้ว เสียงร้องเพลงเบาๆ ดังมาจากชั้นบน เสียงนั้นแผ่วเบาจนเหมือนลอยมาตามสายลม อชิระหยุดมือในทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา คุณอิงคาร เขาเงยหน้าขึ้นตะโกนเบาๆไปทางบันได แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เสียงร้องเพลงยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับเด็กกำลังเล่นสนุกอยู่บนชั้นสอง อชิระลังเลว่าควรทำอย่างไร เขาพยายามบอกตัวเองว่าอิงคารคงจัดการมันได้ ไม่ นายอย่าไปสนใจเสียงนั้นสิ อย่าทำตัวให้มันยุ่งยากนักเลยอชิระ เขาพึมพำปลอบใจตัวเอง ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำความสะอาดไปต่อ แต่ยิ่งพยายามไม่สนใจ เสียงนั้นกลับยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นี้มันเหมือนอยู่ตรงหน้าประตูห้องโถงด้านหลัง เขาหันไปมอง แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความว่างเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไป ฟังแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่องนิยายวาย Style mimin ด้วยนะคะ